ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับก็ไปเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามแนะนำเพื่อนนะครับให้ติดตามนะครับช่อง อ่า ปลัดไทบ้านนะครับ ช่องน้อยๆนะครับ อ่าเสริมใส่สาระบ้างนะครับ ใส่ความรู้บ้างนะครับ อ่าคลายเครียดรีแลกซ์ไปบ้างนะครับสำหรับมื้อนี้เลิกงานมาแล้วนะครับกลับมา เกี่ยวหญ้าบ่อนฮอดบ้านนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ออกจากที่ทำงานมารับลูกกันเลยมาที่สวนนะครับ เพื่อมาสวนกิมจูมาเกี่ยวหญ้านะครับ ไปให้ สัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนะครับ คือเจ้า แม่พลอยนะครับ กับเจ้าดาวบึงกาฬนะครับนำเขามาใหม่นะครับควายผู้นะครับว่าสิเลี้ยงไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ คุมฝูงเป็นควายแสนรู้นะครับ เจ้าดาวบึงกาฬ ลูกสาวก็มายืนท่านะครับ อ่า ยืนท่าพ่อนะครับยังบ่ได้ฮอดบ้านยังใส่ชุดนักเรียนนะครับ ลูกสาว ลูกสาวคนโตก็ถ่ายคลิปให้นะครับ ลูกสาวคนเล็กก็ยืนท่านะครับ ยืนท่าพ่อนะครับพ่อพามาเฮ็ดเวียกเบิ่งสวนฝรั่งนะครับก็พอได้นะครับเขียวชะอุ่มนะครับสวนฝรั่งกิมจูยังบ่มีเวลาดูแลจบเจือนะครับ ช่วงนี้ก็หาเวลาแบ่งนะต้องแบ่งเวลานะครับ ให้ทั้งควายสัตว์เลี้ยงให้ทั้ง ฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งหงเป่าซื้อก็เฮ็ดยังบ่ได้ไปถ่ายคลิปฝรั่งหงเป่าซื้อใส่แดงนะครับ นี่ก็เห็นรถลูกท่าอ่าเห็นบ่ครับ กลับมาแล้วถึงบ้านก็ได้ นำมาให้นะครับ กินเก่งนะครับ กินหญ้าคากินบ่เลือกนะครับ คำใหญ่ๆนะครับนี่แม่พลอยนะครับ แม่พลอยสวยนะครับอ่า อันนั้นเจ้านี่ครับนำเข้ามาใหม่นะครับ เจ้าดาวบึงกาฬนะครับชื่อเพิ่นเป็นสายเลือด ดาวซีพีนะครับนายเป็นชั้นล้านนะครับ นำมาจากฟาร์มนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นควายแสนรู้นะครับ ก็เพิ่นแบ่งมาให้นะครับ ก็เอามาเลี้ยงก็ มีความมักจังดื้อครับ เป็นควายน้อยที่ดื้ออายุก็ ประมาณสิบเอ็ด สิบสองเดือนนะครับ ตัวนี้สิบเอ็ด สิบสองเดือนยังบ่ ได้เต็มขวบคักนะครับดูเขาใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆนะครับ ทางแม่พลอยกินนะครับคำใหญ่ๆนะครับ เบิ่งเพิ่นกินหญ้าคานะครับ เป็นหญ้าคาแม่นหญ้ามีประโยชน์เช่นกันนะครับ โปรตีน แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควายกินควายแม่ม่านนะครับกินนะครับ เสริมกันไป นะครับเรื่องหญ้าต่างๆ เสริมกันไปปล่อยแทะเล็มบ้างนะครับ ปล่อยนะครับ แม่พลอยสวยนะครับ เป็น ควายโครงสร้างดีหนังหนาอ่างนะครับเอิกปกเผาใหญ่ๆนะครับ แม่พลอยหางลำลามนะครับ เบิ่งอ่า ครับ จักสิคลอดเดือนใดนะครับกำหนดการก็คือตุลาเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจังจะเห็นลูกเพิ่นว่าเพิ่นส่งลูกดีส่ำใดนะครับของท้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วนะครับ อ่าแม่พลอยกินบ่เลือกครับเพิ่นเลยเนื้อหนังดีอ้วนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยใส่ถุงเท้าขาว สี่อ่องนะครับอ่องคอแม่พลอย เออปกเผาใหญ่ๆนะครับ สูงร้อยสี่สิบ นะครับสูงร้อยสี่สิบตัวอ่างนะครับ หัวโหนกๆอ่าเดี๋ยวสิสอนให้เพิ่น
สวัสดีครับก่อนเร็วเร็ว เร็ว
หวัดดี
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเออ ครับ อ่าลุกขึ้นลุกบัดลุกขึ้นเออลุกขึ้นเก่ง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 
ครับก็ได้นำเข้าคอกหลังจากโชว์การสวัสดีแล้วก็นำเข้าคอกนะครับเพิ่นพักผ่อนตอนเย็นคอกก็คอกบ้านๆเนี่ยครับคอกเฮ็ดเองนะครับ ค่าใช้จ่ายถูกๆนะครับเราบ่มีทุนเราก็ค่อยเริ่มไปอย่าไปลงทุนหลายคือเพิ่นนะครับค่อยๆเฮ็ดไปนะครับค่อยๆเฮ็ดไป อ่าบ่ต้องลงทุนหลายนะครับ เอาตามกำลังกับของนะครับสวยนะครับแม่พลอย นะครับ เขาพักผ่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ